มาสร้างกรรมดีนั่นเองมาประกอบกุศลบารมีเอง ความจริงก็คือทุกคนเอาอะไรไปไม่ได้นอกจากเอง ชีวิตนี้ก็เป็นอย่างนั้นทุกคน เป็นบั้นปลาย ถ้าใครไม่คิดใครก็หลง พวกคนหลงนี่ไม่เข้าวัดนะ คนหลงนี่ลืมตายนะ คนหลงนี่ลืมแก่ลืมตายลืมเจ็บ ลืมหมดนะ ไปหลงอยู่กับลาภหลงอยู่กับชื่อเสียงหลงอยู่กับทรัพย์สมบัติ คนหลงนี่ไม่แม้จะตายยังไม่อยากตายยังไม่รู้ว่าตัวเองจะตายเลย พวกนี้ได้ชาติเดียว ไม่มีอะไรติดตัวไปเลย ตอนตายก็เป็นทุกข์เพราะไม่อยากจะตายเพราะว่าตัวเอง คิดว่าสมบัติเป็นของตัวเอง แม้แต่ร่างกายก็คิดว่าเป็นของตัวเอง ก็ยังไม่ยอมปลง แต่ที่จริงแล้วคนเรามันเกิดมาก็เสื่อมไปเรื่อยเนี่ย อายุยี่สิบไปก็เสื่อมเรื่อย ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบพอหกสิบไปห้าสิบหกสิบไปเสื่อมมากขึ้นแหละ เจ็ดสิบแปดสิบนี่เสื่อมเห็นชัดเลย พอผมงอกก็เสื่อมเห็นชัดฟันหักก็เสื่อมเห็นชัด พอตีนกาขึ้นก็เสื่อมเห็นชัด มันก็เสื่อมแล้วนะร่างกายคนเรา เสื่อมจนถึงที่สุดก็ซ่อมไม่ได้ก็ทิ้งแหละ นี่เราจะต้องคิดทำบุญตรงนี้เองคิดว่าอะไรๆก็ไปไม่ได้ จึงต้องนำความเจริญติดตัวเราไป ทานศีลภาวนานี่ไม่เสื่อม จึงต้องเร่งทำความดีตรงนี้เองที่ว่าเราอยู่แล้วเราก็เอาอะไรไปไม่ได้ตรงนี้เอง เอาละธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ มาหัดนั่งโยม มาหัดนั่งบ่อยๆจะได้ไม่เมื่อย นะ มาหัดนั่งให้หายเมื่อย อย่าไปอ่อนแอ เอามาเลย ต้องหัดนั่งแล้วจะได้เป็นคนไม่กลัวเจ็บกลัวปวด นะคนที่ไม่เข้าวัดไม่กลัวเจ็บกลัว นะคนต้องฝึก
เจ้าไม่ได้อยากหมูไว้ค่อยแต่
พระพุทธเจ้าจึงให้นั่งสมาธิไง
อยากแค่ยัง
จะได้เป็นคนไม่ขี้ปวดขี้เมื่อย
อยากผัดไหม
พอแล้ว
ฮะ
นั่งห้านาทีได้พอนั่งนาทีห้านาทีได้
พอแล้วพัดก็สั้นละ
เออเดี๋ยวเอาที่นั่นเดี๋ยวจะได้เอาตะไคร้
ดีใจ สิบนาทีได้
พัด
เนี่ย
ดีใจพอสิบนาทีได้ดีใจสิบห้านาทีได้ดีใจ
ใส่นั่นละพัดใส่ ถ้วยก็ใส่เลยบ่
สิบห้านาทีได้
ฮะ
ถ้วยก็ใส่เลย
ดีใจ
เออ
ยี่สิบนาทีได้ดีใจเรื่อยไป
มาเลยมาเลยทุบกระเทียมมา
จนถึงชั่วโมงพอชั่วโมงเนี่ยเอาละ เป็นคนรู้จักทนละ
กระเทียมบ่เป็นหัว
อ่าพอนั่งได้ชั่วโมงเนี่ยใช้ได้ละ
นี่ละตีตีมา เอามาใส่พวกนี้ก็ได้
อันนี้จะนั่งสองชั่วโมงสามชั่วโมงมันเป็นเรื่องของเราแล้วตอนนี้
อืม
แต่ว่าอย่างไรเราจะเติมไปได้
โอ้มากมาย
ไปรดยังหอม
ถึงหนึ่งชั่วโมง ต้องมีที่ฝึก ที่นี่ก็เหมือนกันก็มีที่ฝึก
ก็หรือไข่ดาวใส่จานแล้ววันนี้
ต้องนั่งไปเรื่อย จากห้านาที
ใส่ถ้วยแล้ว
ใส่ถ้วยนะอย่างนั้นแหละ
สิบนาทีชั่วโมง ถ้าคนไหนนั่งสมาธิไม่ได้นะ จะเป็นคนมีทุกข์
จะผัดใส่ไข่เอา
จะคนจะแบกสังขารเป็นทุกข์ เขาจะทุกข์เพราะร่างกายเขาเอง คนที่ทำให้เขาทุกข์ไม่ใช่ใครตัวเขาเอง ตัวเขาเนี่ยจะทำให้เขาเจ็บโอย เจ็บโอยเจ็บโอยอยู่ทั้งวันทั้งคืน
ใส่จานเดียวเลยบอกไข่ ที่ใส่อย่างนี้ไปเลย
ไม่มีใครทำให้เขาทุกข์กับตัวเขาเอง
ใส่อย่างนั้นเนี่ย
เนี่ย
เออแล้วก็เอาเอาซีอิ๊วขาวเหยาะนิดนิดเหยาะใส่ไข่ดาว
จะน่าสงสารน่าสมเพชที่สุด คือตัวเขาทำลายตัวเขาเอง
อึ๊บอ่ะ
เพราะเขาเป็นโรคจิตไม่สงบ อ่อนแอเกินไป ฉะนั้นในโลกนี้ไม่มีใครทำร้ายเราเท่ากับตัวเรา คอยดูไป
น้ำมันหยดไปเปล่า
นะ ใครจะทำให้เราดีไม่เท่ากับตัวเรา ใครจะทำให้เราสุขไม่เท่าตัวเรา ใครจะทำให้เราทุกข์ไม่เท่ากับตัวเรา อย่าไปโทษใคร ตัวเราเองโยม
มือ
ใช่ไหม ถ้าใครคิดตรงนี้ไม่ได้ มองโลกในแง่ร้าย
อันนี้ยกไปเลยอย่างนี้
ใช่ไหม
เออ
แต่คนคิดว่าตัวเองทำตัวเองเป็นทุกข์เนี่ย
ยกไปตอนนี้มันไม่ได้
มองโลกในแง่ดีแหละ
มันเดี๋ยวรอท่าน
ไอ้ตัวเราเนี่ยมันทำให้ตัวเองเป็นทุกข์
โนฉันยังเจ็ดโมงอยู่เลย
ทำให้เราเจ็บ ทำให้เราป่วย ทำให้เราพิกลพิการ ทำให้เราต้องตาย ไม่โทษใคร ไม่ต้องไปโทษว่าหมอไม่เก่ง ยาไม่เก่ง โรงพยาบาลไม่ทันสมัย
ผักผัก
เออ
เข้าใจไหมโยม
หมูเอาไว้ถึงว่ายายจะผัดไว้เฉย
ใครทำให้เราทุกข์ เข้าใจไหม ตอบได้ไหม ลูกหลานหรือใคร หรือสามี คิดผิดว่าสามีทำให้ทุกข์ ลูกหลานทำให้ทุกข์ ตัวเราจะทำให้ตัวเองทุกข์ ใช่ไหม คิดได้ไหมโยม คิดได้ไหม ใครคิด คิดได้ไหม คนที่ทำให้เราทุกข์คือใคร โยม โยมผู้ชาย คนที่เราทำให้เราทุกข์คือใคร นั่นแหละ
ๆอะไรกระมังหมดเลย
นั่งมาตอบสิ
เออ
เข้าใจหรือยัง อย่าไปโทษใครนะ คนเข้าวัดเขารู้ดี
น้ำมันซีอิ๊วอ่ะ
คนไม่เข้าวัดนะโทษคนอื่น หลานไม่ดี ลูกไม่ดี ผัวไม่ดี อะไรไม่รู้ โทษกูยุ่งหมดเลย ไอ้ตัวเองไม่ดีไม่โทษ แต่คนเข้าวัดแล้วก็จะโทษตัวเองนะ
ตัวเองไม่ดีไม่โทษ
เหมือนอาตมาว่า เทศไม่มีคนฟังเลย โทษโยม แม่เทศเราไม่มีคนฟัง ยิ่งน่าจะเทศตัวเอง โทษตัวเองก็ตัวเองเทศไม่มีใครจะฟังเลย ใช่ไหม แม่ชวนโยมมานั่งกรรมฐานไม่นั่งเลย ก็ตัวเอง ไม่มีบารมีให้เขา เขาไม่ศรัทธา เขาจะมานั่งไงใช่ไหม
หอย
แม่ฉันนี่
อะไรซีอิ๊วขาวยาย
พยายาม มีกินแล้วโหญาติพี่น้องมา
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยยายไปอยู่นั่นน่ะ
เต็มหมดตอนไม่มีแล้วไม่มีใครช่วยจะเลย
เออ
ว่า
โทษญาติพี่น้องแล้ว คบใครไม่ได้เลยดูสิ
หอย
เวลาฉันตอนรวยๆแล้วใครๆก็วิ่งมาหาฉัน เวลาฉันจนไม่มีใครช่วยฉันเลย เอาว่าเขาเยอะ ก็ไอ้ตัวเองมันหมดบารมีเนาะ ทำไมตอนมีไม่เก็บไว้ล่ะ ไปให้เขาหมดทำไมล่ะ เออไม่ใช่ปัญญาไม่ใช่ช่วยตัวเองไม่เก็บหอมรอมริบว่าเผื่อว่าข้างหน้าเราจน จะพึ่งใครไม่ได้ ลูกหลานก็พึ่งไม่ได้ใครพึ่งก็เราไม่เก็บไว้ล่ะ รักลูกเขยลูกสะใภ้โอนสมบัติได้เขาหมดเขาไล่มาอยู่วัดเลย ดียังอยู่วัดนะ โอ้ มันต้องทำพินัยกรรมสิ
ยายข้าวกินไม่ได้นะข้าวเย็นน่ะ
พินัยกรรมกูตายเมื่อไรมึงค่อยมาเอา
เอาข้าวเย็นเดี๋ยวไป
โอ้
มัน
ให้หมดเนี่ย
ยลูกเขยมาหาเราทุกวัน
ลุยมันลุย
เออเดี๋ยวเอาไปนะเอาไปให้
ทุกอาทิตย์ ลูกสะใภ้ก็มาหาเราทุกอาทิตย์เนี่ย นี่แสดงว่าเราช่วยตัวเองเราฉลาด
เอาไปให้ อีกาในไร่ในสวน
ใช่ไหม
ลูกสาวมากเลยช่วงนี้
เนี่ยคือคนแก่ๆเนี่ยผิดพลาดหมดเลย
เมื่อเห็นนะโดนแล้ว
ไปใส่
เพราะมองโลกในแง่ร้ายสงสารเขาไปให้ลูกเขย
ไปได้ทั่ว
ให้หลานอะไรไปยกสมบัติให้เขาหมดผลสุดพอหมดเงินแล้วไม่มีใครรักเรา ส่งไปอยู่บ้านบางแคนั่นช้ำใจจะตายเลยทีนี้
บ้านบาง
โทษลูกหลานไม่ดีอย่างนั้นลูกหลานไม่ดีโทษลูกหลานทำไมเราโทษตัวเองที่ไม่ฉลาด หากินมันจน ป่านนี้เลยยังไม่ฉลาดทันลูกทันหลานนี่ใช่ไหม ไม่ฉลาดทันลูกเขยลูกกระไพอ่ะไม่ฉลาดทันหลานก็ต้องโทษว่าตัวเองโง่ดิ ไปให้สมบัติเขาหมดเขาไล่อยู่บางแคเลย ไม่ก็มาสังฆทาน อะไรเงี้ยหรือไม่ก็ไปวัดไหน ก็เพราะตัวเองไม่ฉลาด ไม่ได้เรียนธรรมะ ต้องต้องฉลาด ว่าคนเราสมัยเนี้ย มันก็รักเรา แต่เราไม่รู้มันรักเราแค่ไหน เราก็ต้องเก็บเงินเราไว้ก้อน กำไว้ อ่าต้องฉลาดจะไปเหมือนเล่นไพ่ไปแบเขา
เรารักมันมากแต่มันไม่รักเราเลย
กินเอาสิ เออมาเก็บไว้นี่มึงเห็นเห็นแล้วแต้มไงกูไม่รู้แต้มกูอะเออมันเปิดมามันก็กลัวแหละเออ นี่ไปแบไพ่ก็กินหมดเลย แบตั้งแต่ต้นเลย ต้องโทษตัวเอง และเรื่องการปฏิบัติต้องปฏิบัติให้ถึงสมาธิ ทุกคนเข้าวัดต้องปฏิบัติให้ถึงสมาธิต้องทำสมาธิให้เกิด จะได้อดทน จะไม่ได้ลุกโอยนอนโอยนั่งโอย โอ้ยฉันเนี่ย ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเนี่ย ใครก็ทำให้เราปวดล่ะ
ตัวเอง
ก็ไอ้จิตของเราเนี่ยทำให้เราปวด เพราะเราไม่ไม่มีสมาธิ ยังไงเราต้องฝึกเนี่ยห้านาทีทำให้ได้ สิบนาทีทำทำได้หนึ่งชั่วโมงแล้วโยมไม่ต้องไปหาหมอเลย มันทนเอง
เดี๋ยวจะเอาไป
แล้วคนเรานี่มีขันตินี่เป็นเป็นอาหารใจ
ตำ ตะไคร้ แกงหำ
เป็นโอสถเป็นยา